สวัสดีค่ะ วันนี้พาเที่ยวสวนอีกแล้ว สตรอเบอรี่เริ่มสุกแล้ว มีไม่ค่อยเยอะค่ะปีนี้ แต่ก็ออกดอกทุกต้นเลย ต้นนี้ช่อดอกมาแล้วค่ะ ต้นนี้ก็น่าจะกำลังมา ต้นนี้ยัง มะม่วงยังไม่เห็นช่อดอก แต่ว่ามะม่วงสามฤดูมะม่วงเบาอะค่ะ จะเริ่มออก อ้าวเจ้าโตมายืนกันหน้าสลอนเลย เจ้าโตเจ้าใหญ่เจ้าเล็ก ไก่ตีนโตนะคะ สงสัยอยากโชว์ อยากออกกล้องเหรอลูก กุ๊ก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  กุ๊ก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 ออกจะขี้ตื่น แบบหนีไปแล้ว ตื่นเช้าก็สบายๆเที่ยวเล่นในสวนของเราค่ะ ดูต้นไม้ที่เราปลูกไว้ แล้วก็ออกดอกออกผลให้เราชื่นใจ มะม่วงสามฤดูมาแล้วค่ะ ช่อดอก ออกทั้งต้น ใช้ทำข้าวขันเรียกเรา <laughs> ใช้ทำข้าวคลุกกะปิอร่อยค่ะ อร่อยกว่าน้ำดอกไม้ เพราะว่าน้ำดอกไม้จะเปรี้ยวจัด แต่ว่ามะม่วงเบาหรือมะม่วงสามฤดูทางภาคใต้ มันจะเป็นรสกลมกล่อม เคล็ดลับค่ะ เพราะว่าชอบทานข้าวคลุกกะปิ โอ้น่าจะหมดแล้ว อันนู้นจะเป็นข้อไก่ แต่ว่าเปลี่ยนแปลงแล้ว เดี๋ยวไปให้อาหารไก่ก่อนค่ะ